สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับ วันนี้ได้มาอีกแล้ว สินค้าของทาง tumvape นะจ๊ะ แกะรุ่นเหมือนรุ่นพระเลยจริงๆ มาอย่างนี้เลย รอบที่แล้วก็อย่างนี้เลย เหมือนแบบ อ่า สั่งจองพระไปแล้วก็มาแกะรุ่น แพ็คมาดีมากแพ็คดีจริงๆนะ <laughs> อ่า ได้มาสองตัวจ้า อือหือ กลิ่นทะลุกล่องแล้วบอกเลย สองตัวนี้ องุ่น กับเลนจีนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูสักตัวนึงก่อน อู้ น้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะ ก็จะเห็นมาแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆปากกาเลย ว้า สวยเอาเรื่องอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะ โอเค มาดูรายละเอียดกันดีกว่า ข้างกล่องเขียนว่า แบต หนึ่งพัน นะครับ นิก สามจุดห้า สูบได้ สองพัน คำ บรรจุน้ำยามา หกมิลลิลิตร สองพัน คำ ปกติผมสูบไปตัวเนี้ย น้ำยามันแค่ สองมิลลิลิตร มั้ง ก็ดูดนานอยู่นะ ผมเป็นคนดูด ดูดบุหรี่จัดอยู่แล้วด้วย แต่ผมใช้ตัวเนี้ยมันก็ลดบุหรี่ไปได้ อันนี้ หกมิลลิลิตร สองพัน คำ กลิ่นหอมแต่ยังไม่ได้ดูดอ่ะ โอเค เหมือนปากกา ปากกาเมจิก ปากกาไวบอร์ด เลย เหมือนเลย ชัดๆ โอเค เดี๋ยว อีกคลิปนึง เดี๋ยวผมจะมาลองสูบให้ดูว่า feel สูบมันเป็นยังไงนะครับ แล้วผมไม่ใช่คนขาย ไอคนที่ขายของตามหน้าไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ดี feel ดูดดี ดีทุกตัว ผมไปนั่งดูนี่ดีทุกตัวเลย มานั่งปูดปาดปูดปาด feel ดูดดีมากเลย กินชัด feel ดูดดี เว้นมึงดีทุกตัว <laughs> เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ เป็นยังไงผมก็จะพูดอย่างนั้นนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับ ตามเว็บ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ว่า เป็นลิงก์ไลน์ไหนนะครับ เป็นไลน์แอด แล้วก็ลองไปดูกันว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ แต่เนี้ย ผมได้มาสองตัวนะครับ ส่งมาให้รีวิวสองตัว แล้วผมจะลองดู feel ดูดกันว่าจะเป็นยังไง พูดไปแล้วเขาโวยวายไม่ส่งให้ไม่ส่งให้รีวิวอีกนะ <laughs> มึงพูดไม่ดีอะมึงไม่ส่งให้แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะได้ลงใน YouTube กับ Facebook นะครับ TikTok อีกแล้วปิดกั้นอีกแล้วหกวันนู่นแล้ว วันที่หกนู่นแล้วกว่าจะได้อะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ ฝากติดตามชมใน YouTube กับ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ